สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปทาง YouTube นะคะ วันนี้นะคะวันก็จะพาไปซื้อของนะคะ แล้วก็จะพาไปดูต้นไม้แล้วก็ไปซื้อดินนะคะ พอดีนะคะ สองสามวันที่แล้วเอ่อแม่ย่าวันนะคะ ส่ง message มาบอกว่า ถ้าได้วันหยุดนะคะ ให้รีบไปซื้อพวกเนื้อนะคะ เพราะว่าเมืองที่แกอยู่และรัฐที่แกอยู่นะคะ อ่า พวกเนื้อเนี่ยค่ะ ขาดตลาดนะคะ เขาก็เลยส่ง message มาบอกวันว่าถ้าได้วันหยุดนะ ให้รีบไปเลย วันก็เลยบอกแฟนนะคะ อ่า พอดีวันกับแฟนได้วันหยุดครึ่งวันนะคะ วันก็เลย อ่า รีบไปซื้อนะคะ ก็ <coughs> วันก็ไปที่ Walmart ก่อนนะคะ Walmart ก็ไปดูพวก อ่า พวกของที่ขายหน้าร้อนอะนะคะ พวกที่นั่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ไปดู อ่า ต้นพันธุ์ผักนะคะ เขาก็เอามาออกมาแล้วนะคะ แล้วก็เมล็ดพันธุ์ผักอะไรพวกนี้ค่ะ มันก็ได้มา อ่า สองสามอย่างนะคะ ก็สถานการณ์ทางอเมริกาตอนนี้นะคะ ก็ค่อนข้างยอด ยอดตัวเลขนะคะ ค่อนข้าง อ่า เพิ่มสูงขึ้นหลังจากที่เขาเปิดเมืองนะคะ จริงๆวันไม่ค่อยเห็นด้วยนะกับการเปิดเมืองเร็วเกินไปนะคะ เพราะว่า อ่า มันยังควบคุมสถานการณ์ไม่ได้นะคะ หลังจากเปิดเมืองเป็นบางเมืองบางรัฐนะคะ ก็ทำให้ยอด อ่า เพิ่มขึ้นทุกวันนะคะ เพราะฉะนั้นนะมันก็สื่อให้เห็นว่าเราอะไม่น่าจะเปิดเมืองเร็วนะคะ แล้วก็ อ่า เศรษฐกิจนะคะ มันก็ มันก็เนาะ ก็อย่างว่านะไวรัส เอ่อ โรคไวรัส โรคระบาดเนี่ยนะคะ มันก็ส่งผลกระทบไปทั่วโลกนะคะ อ่า อเมริกาเองก็เป็นหนึ่งในนั้น แล้วก็ผู้ติดเชื้อนะคะ สูงลิบนะคะ มาเป็นอันดับหนึ่งนะคะ ของ เอ่อ ของโลกนะคะ ก็วันนี้นะคะ ก็ไปที่ Walmart นะคะ ของก็น้ำอะไรพวกนี้นะคะ เขาเริ่มแบบมีมาแล้วนะคะ แล้วก็มีคนซื้อของ เอ่อ จับจ่ายซื้อของค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ทุกคนส่วนมากนะคะ อ่า วันนี้ที่ไปนะคะ เขาใส่หน้ากากซะส่วนมากนะคะ แล้วก็มีการระมัดระวังมากขึ้นนะคะ แล้วก็ อ่า พวก อ่า กระดาษทิชชู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็เริ่ม อ่า เอาออกมานะคะ เริ่มจะมีมานะคะ อาหารก็เริ่มจะมีนะคะ แต่เป็นบางอย่างเท่านั้นนะคะ ที่ อ่า เริ่มจะหาไม่ได้นะคะ อ่า ไข่ไก่นะคะ ราคา ราคาแพงขึ้นนะคะ นมแพงขึ้นนะคะ ของทุกอย่างถ้าเช็คดูราคาดีๆนะคะ ราคาค่อนข้างจะสูงขึ้นนะคะ ไม่ใช่ราคาที่เราเคยซื้อนะคะ ก็การไปช้อปปิ้งครั้งนี้นะคะ ไปซื้อของนะคะ ก่อนนี้นะเขาจะมี อ่า อ่า sign นะคือคือเอ่อเขาเรียกอะไรนะภาษาไทยเครื่องหมายบอกว่าคุณสามารถจะเดินช้อปปิ้งตรงนี้ได้ แล้วก็ตรงนี้ทางนี้ห้ามไป เขาไม่ให้เดินสวนกันนะคะ เขาให้เดินเหมือน one way นะคะ ก็ดีนะวันว่า แล้วก็ที่วอลมาร์ทนะคะ มันก็จะมีอ่า อ่า ที่ขายของเอเชียเนาะ แต่มันไม่ใช่ว่าร้านเอเชียจ๋านะ มันก็จะเป็นของเล็กๆน้อยๆอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ มันก็จะได้เฉพาะน้ำปลาอะไรเงี้ยนะคะ ขนมขบเคี้ยวอะไรเงี้ยค่ะ อ่า หน่อไม้เป็นกระป๋องอะไรเงี้ย จริงๆวันไม่ได้ชอบหน่อไม้นี่นะ <laughs> จริงๆชอบหน่อไม้ที่ซื้อจากร้านเอเชียที่ที่วันเคยซื้อนะคะ ก็จะมีร้านเออ่าของเอเชียก็จะมีประมาณนี้นะคะ ไม่ได้เยอะนะคะ ส่วนข้าวนะคะ ข้าว ที่อยู่ด้านล่างนะคะหมดนะคะ เขา หมดสต็อกนะคะ ก็เนี่ยค่ะของของทางเอเชียเราก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ไม่ได้แบบว่ามีเยอะนะคะ วันถึงบอกว่าแถวแถวที่วันอยู่นะคะ เมืองที่วันอยู่มันไม่ค่อยมีร้านเอเชียให้วันซื้อนะคะ ก็ <coughs> ก็จะได้เท่าที่เห็นนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็อเมริกาตอนนี้นะคะก็ ทุกคนก็ออกมา นอกบ้านกันค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงใกล้จะเข้าซัมเมอร์นะคะ วันเองก็เริ่ม ทำแปลงปลูกผักนะคะ เริ่มเพาะผักอะไรพวกนี้นะคะ ที่ ใน greenhouse เล็กๆของวันนะคะ มันก็ขึ้นออกมานิดนึง เม็ดผักปีนี้นะคะ ค่อนข้างจะ ขึ้นช้านะคะ เพราะอากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ ก็อย่างเงี้ยเงี้ยค่ะที่ที่ที่วันไปซื้อนะคะ ข้าวเนี่ยก็คือตาม shelf เนี่ยนะคะ หมดนะคะ มีเท่านี้เท่าที่เห็นนะคะ ก็จะมีพวกเครื่องปรุงอะไรนิดๆหน่อยๆนะคะ เขาก็เอามา แต่ก่อนนี้นะคะ ตรงนี้นะคะว่างหมดเลยนะคะ แต่วันนี้ที่ไปนะคะ คือเขาเอามาเติมนะคะ แล้วก็มีคนเริ่มมาซื้อนะคะ <coughs> แล้วก็ วันก็ กับแฟนก็ ไป ซื้อต้นไม้นะคะ วันนี้ไป ที่ Home Depot นะคะ ก็ พยายามจะซื้อดินนะคะ ซื้อดินซื้ออพวก อุปกรณ์ในการ ใช้ในหน้าซัมเมอร์นะคะ ที่เราจะ ใช้ในการทำสวนอะไรเงี้ยนะคะ ปลูกผักอะไรเงี้ยของวันไปเรื่อยนะ ก็ <coughs> ทางร้านนะคะ ทางร้านที่เราไปซื้อนะคะ ก็จะมี ของให้จับจ่ายนะคะ พอ พอได้อยู่นะคะ แต่ไม่ ไม่ถึงกับว่ามีทั้งหมดเหมือนแต่ก่อนนะคะ ก็ทุกคนนะคะ ก็เหมือนรู้สึกว่า กลัวๆ ยังกลัวอยู่นะคะ อย่างนี้นะคะ เหมือน เหมือนเนื้อไก่เงี้ย ที่วันไปเนี่ย วันไปแต่เช้าใช่ไหมคะ เนี่ยมันเริ่มจะหมดนะคะ ของที่เคยมีมันก็จะไม่มีนะคะ อ่า เชลฟ์ข้างบนนะคือเนื้อนะคะ หมดเลยนะคะ หมดเกลี้ยงเลยนะคะ ยังหมดอยู่นะคะ <coughs> ส่วนรัฐที่แม่ย่ามันอยู่คือรัฐวอชิงตันนะคะ แกก็อยู่เมืองเล็กๆนะคะ เป็นเกาะ แกก็ไปหาซื้อเนื้อเหมือนกัน แต่แกบอกว่ามัน มันหมดนะคะ ส่วนทางวันเนี่ยก็เริ่มจะนะคะ เริ่มจะหมดเหมือนกันค่ะ ก็สังเกตเห็นนะคะ วันซื้อไข่มาทั้งสามแพ็คนะคะ เพราะว่าเนี่ยค่ะ พวกเนื้อนะเริ่ม เริ่ม เริ่มจะหมดนะคะ ปกติแถวนี้จะเต็มไปหมดเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ที่ไปนะคะ ก็คือเกลี้ยงนะคะ เนื้อหมูนะคะ เหลือแพ็คหนึ่งอะไรเงี้ย แต่วันไม่ซื้อเพราะว่ามันไม่ค่อยกินนะคะ เนื้อ พวกเนื้อวัวมันก็ไม่กินนะคะ เนี่ย เนี่ยค่ะ หมูหมดเลยนะคะ พวกเนื้อวัวมันก็กิน มันกินพวกปลาซะมากกว่านะคะ ปลาพวกกุ้ง แล้วก็ไก่ซะส่วนใหญ่นะคะ ก็อเมริกาก็พยายามจะเปิดประเทศเปิดเมืองนะคะ เพราะว่าเขาคิดแต่เรื่องเศรษฐกิจนะคะ แต่วันจริงๆ ความคิดวันอะวันไม่เห็นด้วยหรอก เปิด เปิดเมืองเนี่ย ถ้าคุณคิดจะเปิดเมืองนะคะ ต้อง ต้องควบคุมได้จริงๆอ่ะ ค่อยเปิดนะคะ หรือไม่คุณก็ต้องรักษากฎใส่หน้ากากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่า เดินให้ห่างกันหกฟุตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ไม่ออกบ้านบ่อยๆอะไรเงี้ย คือ คือถ้ากฎ อ่า รักษากฎอย่างเงี้ยมันก็คงจะดีนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะมีไปซื้อกุ้งซื้อปลานะ ของวันเนี่ย ยังมีเต็มอยู่นะคะตอนเนี้ย น่าจะถ้าเกิดว่าเนื้อหมดนะคะ พวกเนื้อหมด อ่า เนื้อปลานี่ก็จะหมดด้วยนะคะ เพราะว่า อ่า เขาจะตุนทุกอย่างเลยนะคะ เพราะว่า อ่า ได้ยินข่าวมาว่าแม่ย่าบอกว่าต้องรีบไปซื้อนะ เพราะว่ามันไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นตอนนี้แต่มันเริ่มแล้วนะคะ ราคาของนะคะ ราคาของนะคะก็สูงขึ้นนะคะ ถ้าคนไม่สังเกตก็จะคิดว่ามันราคาเหมือนเหมือนเดิม แต่จริงๆแล้วมันสูงขึ้นนะคะ นี่ก็มันก็ไปซื้อดินนะคะ มันก็ไปเดินดู ต้นไม้นะคะ วันยังไม่ได้ซื้อแต่ว่าวันไปเดินดูเฉยๆ แล้วว่าถ้าได้วันหยุดอีกอาทิตย์หน้าวันก็อยากจะไปนะคะ คือวันสองวันถ้าได้อีกวันก็อยากจะไปซื้อ อุปกรณ์มาทำสวนวันนะคะ พอดีวันกับแฟนน่ะมีรถคันเล็กๆนะคะ คันเดียวก็เลยใส่ของมาไม่หมดนะคะ ซื้อดินก็หนักไปแล้วนะคะ เนี่ยค่ะก็ คนก็มีเริ่มมาซื้อของนะคะ แต่วันไปเช้าหน่อยมันก็เลยมองเอ่อเห็นคนไม่ค่อยเยอะ นะคะ เอ่อก็นะคะก็ อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะ เดี๋ยวก็ เจอกับวันใหม่คลิปหน้านะคะ โอ้ดอกไม้สวยจังเลย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ แล้วก็มาดูว่าวันจะทำสวนยังไงนะคะ คลิปหน้าก็ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วก็ ดูแลสุขภาพนะคะ ปลอดภัยกันทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ